เชฟสี่ประตูนะคะคันนี้จัดทรงลงล้อนะคะจัดมาเป็นยีราฟแคระนะลูกค้านะวันนี้จัดให้เป็นสีน้ำตาลนะคะกระจังหน้าสวยๆนะลูกค้านะตาไฟใสๆมีไฟตัดหมอกนะคะคันนี้นะคะปี สิบหก นะเปิดราคาขายที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทลูกค้าคะแล้วก็ซื้อรถวันนี้จองรถวันนี้นะส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะผ่อนตลอดสัญญาที่ แปดพันสามร้อย บาทเดี๋ยวมาดูตั้งแต่ห้องเครื่องกันเลยจ้า คันนี้นะลูกค้าห้องเครื่องนะคะน็อตเดิมๆนะคะเบรก เอ บี เอส นะคะอ่ะที่ครอบเครื่องหายเดี๋ยวเราใส่ให้นะคะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนเลยนะลูกค้านะ มกอยู่นะคะแผ่นกันความร้อนก็อยู่นะคันนี้นะคะ แต่งซิ่งมาด้วยนะลูกค้านี่ แต่ว่าเดี๋ยวแจ้งนิดนึงรถคันนี้เพิ่งเข้ามาน้ำมันหมดนะเลยไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะคะมาอยู่ที่แสนนะลูกค้านะ เกียร์ดูราแม็กหก speed เหมือนพวก ออนิว ทั่วไปเลยนะคะ body รถสวยๆเลยจ้ะ นี่ ข้างหลังหุ้มมานะลูกค้านะไม่ชอบเดี๋ยวเราออกให้คันนี้เป็นแม็กเวลนะลูกค้านะเป็นเจ้าของเดิมติดมานะคะถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยอยากได้เป็นแม็กเดิมก็แจ้งได้นะเดี๋ยวเราให้ช่างดูแลให้นะคะแล้วก็ซื้อรถกับเรานะดูแลให้ฟรีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะดูแลให้ฟรีหมดเลยนะจ๊ะลูกค้าท่านใดสนใจก็เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยค่ะ